จ๋า
ครับ
อีเวนท์ที่คุณเฝ้ารออยากเห็นพีพีกฤษฏ์อาบน้ำกลางห้าง
ก็เป็นฝันที่ไม่กล้าฝัน ครับผมก็วันนี้ก็ได้มาอาบน้ำกลางห้างครับก็ดีใจมากๆที่ทาง Shower to Shower นะครับผมให้โอกาสพีได้มาอีเวนต์นี้นะครับผมได้มาเจอกับแฟนๆทุกคนด้วยครับ
เตรียมตัวยังไงพีพี
ก็ก่อนอื่นเลยออกจากบ้านก็ต้องใช้ Shower to Shower ก่อน
ซ้อมอาบน้ำขนาดไหนซ้อมไหม
สูตรสีเหลืองเพราะว่าส่วนตัวชอบแบบกลิ่นน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซ้อมไหมจังหวะอาบน้ำเมื่อกี้กลางห้างซ้อม
ไม่ได้ซ้อมเลยตอนเปิดประตูพี่ก็ตกใจเหมือนกันครับว่าเอ้าเปิดแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผม
เขินไหมคะเขินไหม
เขิน
เกินไหม
เขินไหมอาบน้ำกลางห้าง
อะไรนะ เขินนิดนึงเขินนิดนึงครับเพราะว่าก็ปกติเราก็เห็นแบบเหมือนพี่ๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยก็มีอีเวนต์อาบน้ำกลางห้างแล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเอ้ยจะถึงคิวเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
present ชุดวันนี้นิดนึงค่ะยังไงคะ
ยังไง
เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมก็เป็นแบบสูทอะไรอย่างเงี้ยครับ
ร้อย แต่ข้างในไม่ธรรมดานะ
ข้างในไม่ธรรมดานะพี่
เซ็กซี่อ่ะ
ความเซ็กซี่
มัน ก็มีความเป็นเกล็ดอะไรอย่างงี้นิดหน่อยอย่างเงี้ยครับผมค่อนข้างเจ็บ
เป็นปลา เห็นพอเห็นตัวเองในกระจกดูรู้สึกไหมว่าตัวเองเซ็กซี่
รู้สึกก็โอเคครับผมก็รู้สึกว่าก็ถ้าอยากได้แบบโจทย์มาคืออาบน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็อยากให้มันลิงก์กับความเป็น bubble ด้วยความเป็นอะไรอย่างงี้ด้วยความพริ้วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเลือกเป็นเสื้อตัวนี้มาครับผม
เลือกเองเลยใช่ไหมคะ
พี่ใส่เลือกหนูไม่ได้อยากใส่อะไรอย่างงี้
เรามีคอมเมนต์เข้าไปไหมบอกเขาเลือกมาให้ว่าไอ้ชุดเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยว่าเขาเลือกแบบ
เราก็บอกว่าแบบ ขอเปิดหลังได้ไหมอะไรอย่างงี้เพราะว่าแบบโจทย์มันคืออาบน้ำไงครับเดี๋ยวมันปิดข้างหน้าแบบปิดข้างหลังด้วยแล้วเดี๋ยวแบบ คนไม่เข้าใจว่าเอ้ยเราอาบน้ำอะไรอย่างงี้
เห็น reaction แฟนๆเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างเสียงกรี๊ดคือแบบลั่นห้างนะ
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบเหมือนแฟนๆก็มา support กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนพอแฟนๆรู้ว่าเราจะมาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆก็แบบมาคอยดูอะไรอย่างเงี้ยผมก็น่ารักดีครับ
และคุณชื่นชมความสามารถในการ present ตัวแบรนด์สินค้าทั้งหมดของพีพี
ก็ต้องขอบคุณ Shower to Shower อีกทีครับผมที่เชื่อใจแล้วก็มั่นใจในตัวพีด้วยครับผมที่เลือกพีมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ด้วยครั้งนี้ครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับทาง Shower to Shower แล้วก็ตัวพีเองพีได้มีโอกาส ติดตาม Shower to Shower เนี่ยตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยอย่างคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยก็จะรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Shower to Shower ครับ
แต่ครึ่งปีที่ผ่านมาพีพีกฤษฏ์ฟาดพรีเซนเตอร์ไปเยอะมากเลยนะ
อ๋อไม่รู้อ๋อ
โอ้ยอย่า
จะเพิ่มกว่า
นับนิ้วหน่อยเร็วนับนิ้วหน่อยนับนิ้วหน่อยเท่าไหร่ละ
นับนิ้วหน่อยเร็ว หลายหลายคนคำนวณให้ว่าเกิน100 ล้านแล้วนะ
อ๋อ
นี่พูดตอนแรกแบบ ที่จริงมันรู้สึกว่ามันเยอะอะไรไปถึงแบบขนาดนั้นไหมพี่
มัน ไม่พี่จำเลขไม่ได้ครับผมช่วงนี้นับเลขไม่เก่ง
ทำไมร้อนอ่ะทำไมร้อน
ครับ
อะไรนะครับ
ขาดอะไรบ้างในตัวที่ยังไม่รับจ๊ะ
ก็หลายอย่างนะครับ ก็
ยังเหลือใช่ไหมพื้นที่บนตัว
เหลืออยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ยังเหลืออยู่ครับอยากได้รายละเอียดก็ติดต่อผู้จัดการได้เลยครับ
ทำงานหนักอะไรขนาดนี้พีพีเป็นหนี้เหรอ
วัยรุ่นสร้างตัว
จริงๆ100
เออ
ร้อย
จริงไหมหลายคนคำนวณให้ว่าถึงแล้วอะ
จำไม่ได้อ้าปวดหัว ก็ ทำงานหนักแล้วครับผมคือพี่ว่าจริง
เออมันอะ
ๆ แล้วพอด้วยวัยด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเรายังมีแรงอยู่ เรายังพร้อมที่จะทำงานตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยก็หลาย ๆ งานอ่ะอย่าง Shower to Shower อะไรเงี้ยครับผมก็เป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ ของพี่ด้วยเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเอ้ยวันหนึ่งเราต้องมา represent สินค้าที่เป็นครีมอาบน้ำเราต้องมา represent สินค้าที่เป็นอาจจะเป็นรองพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจครับถือว่าเป็นประสบการณ์มากกว่าที่เราได้มาทำงานร่วมกับแบรนด์ต่าง ๆ ด้วยครับผม
แต่หลายแบรนด์ความงามเชื่อมั่นในตัวพีพีมากเลยนะในการ reference สินค้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องขอบคุณแบบลูกค้าทุกคนมากกว่าครับผมที่เชื่อมั่นในตัวพีด้วย แล้วก็จริง ๆ เราพอเราได้โจทย์มาอย่างเงี้ยว่าโอเคสินค้าไหนเหมาะกับเราไม่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยพี่ก็จะเป็นคนเลือกก่อนตลอดว่า อันนี้อาจจะไม่เหมาะนะ อันนี้อาจจะเหมาะนะอะไรเงี้ยครับผมเพื่อให้มันเข้ากับตัวเราด้วย เราจะได้ blend in กับสินค้านั้นๆ ที่เราต้องการจะ present ได้ด้วยครับ
ที่รอที่ยังไม่เปิดตัวค่ะมีกี่ตัวตอนเนี้ย
ยังมีอีกไหมคะ
อ๋อปวดหัว <laughs> ก็ที่จริงก็ยังมีอีกครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วกันครับว่า สินค้าที่เหลือจะที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยมีอะไรอีกบ้างครับ
อย่างพี่พีรู้สึกยังไงบ้างหลายสินค้าปกติเขาจะใช้ผู้หญิงเนาะพอทีเนี้ยมาเป็นเรามันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนใหม่ๆเหมือนกันนะ
เขาเป็นเรา เป็นจุดเปลี่ยนของการตลาด
จริงๆ รู้สึกดีใจมากกว่าครับผมที่แบบเหมือนเขาเชื่อมั่นในตัวพีด้วย เชื่อมั่นแล้วมองเรา ในความสามารถหรือว่าในการ represent สินค้าของเขาได้ดีด้วยมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจที่หลาย ๆ แบรนด์ให้โอกาสพีมากกว่าครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ ของพีด้วยที่จะได้มาทำงานได้เจอทีมใหม่ ๆ ได้เจอลูกค้าใหม่ ๆ ได้เจอหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายคนก็มองว่าพีพีคือจุดเปลี่ยนทางการตลาดในบ้านเราเลยนะ
ก็
สำหรับสินค้าความงาม
ขอบคุณแล้วกันนะครับขอบคุณที่แบบเหมือนแบบมองเรา เป็นบางคนก็อาจจะมองเราแบบเป็นจุดเปลี่ยน หรือว่าเป็นแบบไอดอลอะไรก็ตามขอบคุณแล้วกันครับ ที่ ตัวพี่เองสามารถเป็น inspiration ให้กับหลาย ๆ คนได้ด้วยครับ
มีตัวไหนที่จะเซอร์ไพรส์มากขึ้นมาอีกไหมแบบโหตัวนี้พีพีหรออะไรอย่างเงี้ย
กำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่ ก็มีครับก็มี รอติดตามแล้วกันครับ
มีเราเปิดตัวแบบกี่ตัวคะนับนิ้วไหวไหมอะไรอย่างนี้ไหม
มีรอเปิดตัวกี่ตัว
อ่ะลืม
ประมาณ
อ่านับ
40,000กว่าตัว
อ่าใช่
ไวละกัน
อันนี้พาดหัวแล้วนะ
พาดหัวแล้วเนาะ
อันนี้พาดหัวแล้วนะ
พาดหัวเลยเหรอ40,000ตัวเลยเหรอ ถ้าพาดหัวอย่าเข้าใจผิดนะ มันเป็นโจ๊กนะครับ
เมื่อกี้พี่ๆเขาแบบร่วมงานกับพีพีเขาชื่นชมพีพีมากเป็นยังไงบ้างคะพอฟังแล้วแบบ
ครับ อะไรนะครับ
เมื่อกี้ที่ ผู้บริหารนะคะเขาชื่นชมพีพีมากได้ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับตัวพีเป็นยังไงบ้างเวลาฟังแล้วพี่ๆเขาแบบว่าปลื้ม
โหปลื้มใจเหมือนกันครับผมรู้สึกว่าเออจริง ๆ แบบเหมือนตัวเราเองเราก็ไม่คิดมาก่อนเหมือนกันว่า เราจะเดินทางมาตรงนี้เหมือนกันครับผมเพราะว่าอย่างที่พี่เคยบอกว่าจริง ๆ แล้วแบบเหมือนงานตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้พี่เป็นเด็กขี้อายมากพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองไม่ self ในสิ่งที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะเดินทางมาตรงนี้ แล้วก็มีคนที่รักและก็ชื่นชมเรามากขนาดนี้เหมือนกันครับ
ปีทองของเราเลยใช่ไหมคะปีนี้
เออเป็นปี
คิดว่าเป็นปีนี้เป็นปีทองของเราเลยใช่ไหมคะพี่พี
แค่ครึ่งปีก็ทุกคน
กินน้ำโก
ก็ ขอให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันครับ
มี มีเคล็ดลับอะไรไหมอะในการแบบเอ้ย
อ่า
พี่ก็จะกลับบ้านไปสวดมนต์นิดหน่อย
สวดมนต์นิดหน่อย สวดมนต์ก็มา
ดื่มน้ำเยอะ
เออ
อันนี้เคล็ดลับของการได้งานเยอะเหรอมีงานเยอะเหรอ
ๆก็เคล็ดลับของการได้งานเยอะเหรอครับ
อ่า
ถามผู้จัดการเลยครับ
ผู้จัดการ
ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด
present สินค้า
เวลาเราได้โจทย์อะไรมาเราก็ทำการบ้านกับมันก่อนแล้วก็ตั้งใจและลงมือทำกับสิ่งนั้นให้ดีที่สุดครับ
สวดมนต์แล้วมีไปทำพิธีอย่างอื่นไหมคะ
โอเคไหม
ไม่มี ไม่ค่อยเป็นสายนั้นครับผม
ไม่ใช่สายนั้น
เป็นเพราะผู้จัดการมูแทนหรือเปล่า
และพี่ทำจิตใจให้ผ่องใส
อ่า
ต้อนรับทุกสถานการณ์ครับผม
เออ โอเคนะโอเคคร
โอเคขอบัคุณพี่ครับ
บ